เช้าของวันที่ 6 ธันวาคม 2564 นะครับ อีกไม่นานนะครับสวนสุขใจไร่ทอฝันของเรานะครับจะมี ช้างนะครับ นี่ พาช้างเที่ยวชมสวนนะครับ นี่เห็นช้างไหมครับโน่น นะครับ สองเชือกนะครับ สองเชือกนะครับ เดินไปโน่นแล้วครับ ระยะไม่ไกลครับประมาณสัก200 เมตร 200 เมตรให้จากตรงนั้นมาถึงตรงนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะมาด้านนี้นนรองแล้วฮะ ด้านนี้เนี่ยครับ เส้นทางผ่านก็จะมาตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นสวนสุขใจไร่ทอฝันนะครับ นี่สวนของผมเองนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับนี่บริเวณด้านหลังนะครับ ด้านในจะมีบ่ออยู่ประมาณ4บ่อนะครับ4บ่อเล็กๆนะครับ ซึ่งพื้นที่ที่ทำตรงนี้ เฉพาะทำสวนเนี่ยนะครับ2 ไร่นะครับ ก็พื้นที่ทำนาก็จะมีประมาณนี้นะครับ1 งาน 2 งาน นะครับ3 งาน4 งานนะครับ มี4 งานตอนนี้ให้ รถไถนะครับมาทำการไถเพื่อ ไถกลบตอซังนะครับไถกลบตอซังแล้วก็ ปลูกพืชในช่วงฤดูแล้ง ก็ให้ตอซังเป็นปุ๋ย ไว้ทำนาในปีถัดไปซึ่ง เราจะทำนา แบบอินทรีย์ นะครับจะไม่ใช้สารเคมี เราอยู่บริเวณที่ ด้านบนนะครับจะไม่มีน้ำผ่านนะครับ ก็ป้องกัน ในเรื่องของสารเคมีเข้าแปลงเราได้ ดีทีเดียว นะครับ ก็น้ำจะผ่านลงด้านนู้นนะครับ เพราะฉะนั้น แปลงนี้ก็จะเป็นแปลงอินทรีย์ นะครับ ซึ่งปี ที่เราทำนานะครับเพิ่งเสร็จสิ้นไปนี่ก็ใช้เป็น อินทรีย์เช่นเดียวกันนะครับแต่ก็ยังคงมีหลงเหลืออยู่บ้าง นะครับปีหน้าก็จะเป็นปีที่2นะครับใช้เวลาล้างสารเคมี นะครับใน แปลงนาก็ประมาณสัก3 ปี นะครับก็จะเป็นอินทรีย์ 100% นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ ให้ดูช้างอีกรอบนึงนะครับ ช้างเขามาเล่นดินนะครับ คือตอนนี้ มีเป็น2 ตัวนะครับเป็นตัวผู้กับตัวเมียมั้ง ครับถ้า เข้าใจถูกนะครับเนี่ย ครับเขาก็จะมีควานช้างนะครับ ดูแลช้างของเขา นะครับ ก็ช้าง2 ตัวนี้จะไม่ได้ล่ามโซ่นะครับ ก็เดินไปโน่นแล้วครับ โน่นเดินไปแล้ว นะครับ ก็ไม่ห่างจากเรานะครับสังเกตได้ยินเสียงร้องอยู่นะครับ เสียงร้องถึงนี้นะฮะ เขาก็จะเดินลัดเลาะหากินหญ้านะครับเขตพื้นที่แถวนี้เนี่ย จะเป็นพื้นที่ที่ ปลูกช้างด้วยนะครับปลูกช้าง ให้ช้างเขากินหญ้าอยู่แถวนี้นะครับกินหญ้ากินตอฟาง นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องทำแหล่งอาหารไว้ให้ ช้างด้วยนะครับ พี่น้องมาเที่ยวมาเยี่ยมชมก็จะได้ มีอาหารให้ช้างนะครับมีอาหารป้อนช้าง นะครับในบริเวณสวนสุขใจไร่ทอฝันที่เราตั้งใจทำเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับพี่น้องที่สนใจได้เข้ามาเรียนรู้ ครับ เอาประมาณนี้ก่อนนะครับไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะ ไปถ่ายช้างมาให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ กิจกรรมดีๆของคนกับช้างนะครับการอยู่ร่วมกัน ระหว่างคนกับช้างนะครับเราจะได้เห็นวิถีชีวิต นะฮะชุมชนชาวช้าง ครับ สวัสดีครับ